พระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ ผมสาธุคุณดร.ยุทธนามาใกล้ศรีบานคริสตจักรร่มเกล้าแพร่ วันนี้จะมาพูดถึง ความยิ่งใหญ่ขององค์พระเยซูคริสต์ต่อครอบครัวของท่านมัคคนายก วินัยชัยยะนะครับหรือเรียกว่าลุงนายนะครับ วันหนึ่งท่านกับลูกชายนะครับได้ ขับรถตกเขา นะครับก็ลูกชายของท่านก็กระดูกข้อเท้าแตกนะครับส่วนตัวของท่านเองรถก็ ทับร่างของท่านนะครับทับจากไหล่ขวาแล้วก็กระดูกซี่โครง หักสองซี่กระดูกไหปลาร้าแล้วก็ ข้อเท้าของท่านนะครับ หมอบอกว่ากระดูกนั้นแตกละเอียดเป็นผุยผงนะครับ หมอจะต้องทำการ ผ่าตัดนะครับอันนั้นพี่น้องก็โทรไปบอกผมที่กรุงเทพผมไปสัมมนาที่ กรุงเทพนะครับก็ได้อธิษฐานเผื่อและสิ่งที่ อัศจรรย์ที่เกิดขึ้นก็คือในคืนนั้นท่านได้เห็นนิมิตเป็นนิมิตว่าผมได้มาเยี่ยมท่านที่โรงพยาบาลแล้วก็มาจับที่เท้าของท่านอธิษฐานนะครับอธิษฐาน แล้วก็เมื่ออธิษฐานเสร็จในคืนนั้นกระดูกทั้งหมดของท่านที่หมอบอกว่าการผ่าตัดนั้นมันจะยากลำบากเพราะว่า ปอด นะครับเลือดคั่งในปอดด้วยนะครับแต่พระเจ้าได้ทำการอัศจรรย์ก็คือเมื่อท่านได้เห็นนิมิตว่าผมเองมาอธิษฐานนะครับก็กระดูกต่างๆก็มีเสียงดังกึบกับแล้วก็กลับเข้าสู่สภาพเดิมนะครับวันรุ่งเช้าหมอก็เอาไปเอ็กซเรย์ปรากฏว่าโอ้หมอบอกว่ากระดูกของคุณเข้าที่หมดแล้วนะครับดังนั้นพระเจ้าได้ทำการอัศจรรย์ผ่านทางชีวิตของท่านที่ น่าทึ่งมากนะครับ เป็นเรื่องที่พวกเราต้องขอบคุณพระเจ้าที่ว่าพระเจ้านั้นยังทรงยิ่งใหญ่อยู่เสมอสำหรับคนที่เชื่อพระเจ้าพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ